ร้านนนช็อปเปิดให้บริการแล้วไม่ว่าจะเป็นเกมวันพีชดักบอลรีเจนแบ็คโคเวอร์บิดเว็บโซเข้าไปใช้บริการกันได้กับที่เฟซแอดนนลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้บอกเลยไว้ใจได้แน่นอน
เอาละครับสวัสดีชาว Artornative และวัยรุ่น opbr ทุกท่านเลยนะครับผมคลิปนี้อยู่กับโซโรพุตตันนั่นเองนะสามร้อยห้าสิบกว่าเลยนะครับผมนะเป็นไอดีที่ยืมมาจากน้องชายนั่นเองนะครับผมที่น่ารักคนหนึ่งนะก็เป็นโซโลพุตตันนะเป็นโซโลขาวนะครับผมบอกเลยว่า ยุคนี้ก็เล่นยากมากๆนะฮะแต่ว่าเรามากับเหรียญสามฟรีนะครับผมนี่มีฟรีนิกะอีเวนต์ด้วยนะฮะอืมโอเคนะครับเดี๋ยวมาดู gameplay กันเลยดีกว่านะครับอันนี้คลิปนี้เล่นได้ดูเลยนะครับผมแล้วก็ใครมองหาดีท็อปราคาหลักสิบบาทนะครับผมนะก็สองพี่รับเปิดให้บริการแล้วนะครับผมอย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันได้นะครับไม่โกงไม่เกี่ยวร้อยเปอร์เซ็นต์นะขั้นต่ำเพียงแค่สิบบาทได้ถึงห้าประเภทเลยทีเดียวนะครับผมโอเคนะฮะอืม ต้องมีสปอนเซอร์นิดนึงนะครับผมไม่งั้นช่องอยู่ยากนะ <laughs> เออนะครับไปใช้บริการกันเยอะๆนะจ๊ะเขาจะได้จ้างผมต่อยังไงรับมายึดเลย ดีมากค่ะนายทำดี อืมนะครับผมโซโลตัวนี้กลัวกราฟนะครับผม <laughs> สู้กราฟไม่ได้ เด้งไม่เด้งเลื่อนเลยนะแต่ว่าตัวนี้ต้องยึดธงรัวๆนะครับผมโอเค บุตตันนะคือต้องบอกว่าสู้คุซันได้นะครับผมเวลาอยู่ในธงนะเวลาเจอพวกคุซันอะไรเงี้ยเราก็ตีหลอกสองจังหวะได้นะครับพยายามเล่นตีจังหวะเดียวก่อนนะตีปึ้งนะครับผมศัตรูมันจะดอทเว้ยแล้วค่อยปึ้งนะครับผมนะอืมโอเค มาแล้วเป็นแชงนะครับผมแชงตีเราจะไม่เด้งเลือดนะอืมในตีหน้าทีนึงอย่าโอ้โหชีชีชนซนนะครับผมท่านี้ไม่โดน <laughs> นี่ไง knockback นะท่านี้ค่อนข้างดีอยู่ในธงคนเดียวนะย่น cooldown นะครับผมเร็วนี่ไง ตีหนึ่งสองเห็นไหมตีหนึ่งสองไปเลยนะครับผมโคตรแรงนะติด boost อืมหลอกไปทีเรียบร้อยแฉงปึ้งเรียบร้อยฮะอย่าโดนคำมุสลีนะแตกนะครับอืมโอ้โหปู่นะครับผมปู่สู้ยากบอกเลย คือว่าแฉงขาวหนักนะไอตัวนี้หนักกว่านะครับผมบอกเลยนะโซโลเนี่ยตั้งแต่ปู่เข้ามาที่โซโลเหนื่อยนะครับเหนื่อยอืมแต่มันสู้คุซันสู้อะไรได้นะครับผมอืมเนี่ยบูตันนะครับ หาคนทำบูตันยากนะฮะอันนี้ต้องบอกว่านานๆจะเห็นทีนะผมเลยรีบทำคลิปเลยนะอืมโอเค ไม่ไงเรียบร้อยครับผม skill หนึ่งนะชีชีซนซนนะครับผมซันโตริวฮะอืมนี่ยึดเสร็จก็ได้ฮาคินะครับผมมัจจุราช นะครับเหมือนตอนสู้กับคิงเออมาแล้วครับผมแต่เป็นร่างเอเคนะร่างนี้ <laughs> เออเอ้ยใครโอ้นิกะเอ้ยไม่ใช่นิกะนะครับผมเป็นเอสเน็กตีตอนว่าไม่ได้นะจังหวะนี้ ชิชิซนซนไปกับหูหมื่นหนึ่งนะโคตรแรงเราไม่ดึงธงนะเดี๋ยวเขาจะเด้งเลือดนะครับผมอืมดอนเหรอ นี่ไงโดนไปก่อนนะเพลงดาบอีไอทมินอืมดอนคมคมดอนคมคมไม่ล็อกเป้าอ่ะเฮ้ยอืมนะครับผมตั้งไม่ได้ล็อกเป้าอัตโนมัติด้วยนะอืมหนึ่งเอาเรียบร้อยแตกเลย โอเครีบยึดนะครับอืมท้ายเกมแล้วเนี่ยครับผมคือว่าเป็นตัวที่ทำมาดีนะในยุคนั้นนะผมทำมาค่อนข้างดีเลยนะแต่ว่ายุคนี้อาจจะเล่นยากไปนิดนึงเอ้าโดนปัดทีเดียวตายนะครับผมสองหมื่นกว่า เลือดน้อยไปหน่อยโอ้โดนแชงนะอืมตั้งแต่มีแชงก็เล่นยากขึ้นนะครับผมตัวนี้ สวยเรียบร้อยชนะป่าวะ กราฟสองตัวนะเล่นยังไงก่อนนะครับโซโลเล่นยากนะยุคกราฟอืมโอเค ไม่น่าทันนะผมแพ้ไปนะตาแรกจบไปนะผมเดี๋ยวไปดู gameplay โซโลยาวๆเลยนะครับ เอาละครับ gameplay ที่สองนะครับผมเผื่อใครคิดถึงตัวนี้นะอันนี้เป็นเซิร์ฟมือถือด้วยนะครับผมนะอืมมาเลยนะครับผมมีตึงบ้างไม่ตึงบ้างต้องขออภัยนะตัวนี้เล่นยากนะครับผม <laughs> เออในยุคนี้นะต้องมีฮาคิมัจจุราชนะครับผมเงื่อนไขมันเยอะไปหน่อยในการเอ่อยึดธงนะแบบว่ายึดธงไม่ส่งคนยืนนะอืมมันมีเงื่อนไขต้องมีฮาคิมัจจุราชอยู่ได้สิบกว่าวินะครับผมอืมมันต้องใช้อาจจะใช้เหรียญยึดธงไวอะไรประมาณนี้ฮะอืมแต่เราใช้เหรียญ damage ไปเลยโอ้โหโดนขัด skill ด้วยงงมากอืมกราฟนะอืมดอททมินนะผมโอ้โหดอทไม่ติดนะอืมโอเคหนึ่งสองนะครับได้ฮาคิมัจจุราชกลับมานะอืมโอ้โห แหมเกมมัน dodge ยากจริงๆนะผมเจอกราฟบูโฮจริงๆเมื่อกี้ผมมั่นใจนะว่าผม dodge ได้นะครับผมแต่ว่าเกมมันไม่ขึ้น perfect ให้ไม่เข้าใจ <laughs> อะไรวะอืมเซิร์ฟหน่วงอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับผมปกติผม dodge ได้นะครับโอ้โหไม่ใช่ skill dodge ง่ายนะแต่เมื่อกี้มัน dodge ไม่ได้แปลว่าอะไรไม่รู้นะ อืมโอเคมา กราฟสองตัวพี่ เอออาคาเอาหน่อยอาคาเอาหน่อยโดนไปก่อนเรียบร้อยครับผมแตกแล้วเจ็ดพันแรงอยู่นะอืมนี่กราฟที่ฆ่าเราบอกว่าเมื่อกี้โอเคเรายึดเอาฮาคิมัจจุราชนะครับเรียบร้อยอืมเฮ้ย ไอ้น้องงูโอเคไม่อ่ะไม่โดนนะเหมือนกันนะเซิร์ฟ <laughs> เออไม่กระเด็นไม่โดนด้วยเออเอาดินะความหน่วงนี่เราอืมเอ้ยระวังระวังอืมตีเรามันตีเราเราได้นะเราได้ฮาคิมัจจุราชต่ออยู่นะต่ออยู่อืมอาคายาอาคาเออดอทมินออกมาหนึ่งทีนี่เรียบร้อย <laughs> แต่ก็น้องงูตัวนี้สู้น้องงูได้นะครับผมเออเอ้ยดอทมันดอทไม่ติดเลย <laughs> อุ้ยโดนไปก่อนเรียบร้อย skill เดียวโอ้ยน้องโคตรแรงอืมอ้าวกลับก่อนนะเดี๋ยวมีคนดึงธงบ้านนะครับตัวนี้สู้รุจิไม่ได้นะในธงสู้นอกธงนะครับอืม <coughs> อ่าละฮะ โอเคใครมาหรือเปล่าเป็นนิกะนะครับผมฟังเรากันอยู่ คิดถึงเลยนะตัวนี้วันที่เข้ามาแรกๆเก่งมากนะครับผมเก่งกันโอ้โหเก่งกันนานอยู่นะตัวนี้อายุไม่แบบไม่สั้นนะครับผมปาดไปทีนึงทุกที่กลายเป็นตัวซับชั้นดี <laughs> เออนะครับทำบูตันก็ได้ซับนั่นเองนะอืมโอเครอจังหวะก่อนนะครับรอจังหวะก่อน เพราะว่าเข้าไปไม่ได้นะครับผมโอเคสวยอ่านเรียบร้อยงั้นก็ซันโตริวนี่ครับผมระวังน้องงูนะเราต้องได้ฮาคิกันนะฮะดอทชมินหนึ่งทีเรียบร้อยครับผมหนึ่งสองเห็นไหมได้ฮาคิแล้วอย่างนี้ไม่ตายแล้วโอ้โหอย่างนี้สบายครับผมถ้าไม่เจอพวกไอ้นี่นะผมไม่เจอพวกไม่สนอมตะนะฮะอืมเราเป็นแบบเด้งเลือดนะฮะโซโลล่างนี้เดี๋ยวจะมาสู้อะไรกับเพ่นะเออไม่โดนโอ้โหถึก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 เว้ยเว้ยปูมาปูมาอืมเนี่ยดอนไม่ติด <laughs> ดอนไม่ติดเลยเว้ยเฮ้ยซันโตริวนะล้มเลยไม่ได้อีกอืมดอทมินหนึ่งทีอืมโอ้โหตีปู่ไม่เข้านะครับ <laughs> โอเคจบไปครับเกมที่สองนะไปดูเกมต่อไปเลยนะครับ เอาละครับเกมต่อไปเลยนะครับผมนะก็อยู่กับโซโรบุตันนะครับผมก็ตอนนี้เราเจอคุซันนะสามตัวเลยนะครับผมนะก็เป็นตัวละครที่สามารถสู้คุซันได้นะครับจะไปดูว่าสู้ได้ไหมนะครับผมว่าเราเจอคุซันนี่ผมค่อนข้างจะโอเคนะอืมมาเลยยึดชมินไปก่อนได้อยู่นี่ผมไม่กลัวแล้วอืมนี่เราจะไม่โดน knockback นะหนึ่งสองนี่นะครับตีสวนคุซันได้นะครับผมแต่เราล้มนะหนึ่งสองอะไรอะไรหนึ่งสองอุ้ยล้มนะครับผมนี่ฮาคิมัจจุราชแล้วยังอยู่หนึ่งสองเนี่ยนะตีโอ้โหแรงนะครับผมแรงแรง <laughs> นี่ตรงเลยแรงนะบอกก่อนอืมนี่ไงแล้วก็อุ้ยไม่ลงโอ้โหนิดเดียวนะครับผมเกือบเกือบหนึ่งสองอือเนี่ยผมต่อฮาคิไปเรื่อยๆฮะต่อโอ้โหสามสามหนึ่งสามหนึ่งโอ้โหเอาเรื่องนี่ตีสวนไปโอ้โห ยากเกินนะหนึ่งสองโอเคได้ได้ ได้อยู่เนี่ยเราเด้งเลือดนะครับเราไม่ให้เลยนะโอ้โหกี่ตัววะเนี่ย กี่ตัววะเนี่ยอือหือโอ้โหโดนเตะอีกไม่ตายนะหนึ่งสองนะฟารามิโอต้องคลิกนะทุเรศที่หายเลย <laughs> เออได้อยู่อืมหนึ่งสองอ้าวไม่ได้แล้วเฮ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆหนึ่งสองได้ฮาคิมัจจุราชต่อฮาคิต่อฮาคิอือหือนะครับความสนุกคือตรงต่อฮาคินี่แหละพูดจริงหนึ่งสองเรียบร้อยผมได้ฮาคิต่อ หนึ่งสอง <laughs> เรากันธงเอานะอืมโอเคเราย้ายดีกว่าอืมยึดไปเลยไอ้พี่ได้ไหมให้พี่ได้ไหมเออได้ <laughs> เปลี่ยน ต้องเออเขาเรียกว่า นะจำใจเปลี่ยนนะอืมโอ้ยเรียบร้อยไปตายโอ้โหเกือบเกือบเกือบบักบัก <laughs> โอ้เจอรุจินะอืมแย่แล้วเจอรุจิโอเค ใจเย็นใจเย็นอย่าใจเย็นพี่ใจเย็นพี่โอ้โหโดนนะครับผมจังหวะนี้ เราจะสู้รุจิไม่ได้นะอืมดอนไม่ติดนะครับผม แม่กำลังมันเลยนะเมื่อกี้ รุจิมันสามารถฆ่าเราได้ในธงนะครับจริงผมอยากจะออกธงนะเมื่อกี้จะตีเอาฮาคิก่อนนะไม่เป็นไรครับผมเกิดใหม่เป็นลูกโคชิอีกหนึ่งรอบนะอืมบูตันเล่นมันมากนะครับเจอคุซันนี่บอกเลยสนุกมากผมว่ามันพอๆรุจิเลยเวลาเจอคุซันเล่นนะนี่เราเจอ auto click นะครับผมเนี่ยมันไม่ยอมว้าไปกันธงนะ ไอ้เนี่ยโอ้โหเบื่อมากนะอันนี้คือนึกว่าเล่นในคอมนะผมเล่นเซิร์ฟมือถือนะครับผมยังเจอ auto เลยนะมันติด boost นะครับใครจะสู้กับมันวะเราไม่มีฮาคิเล่นยากนะครับผมถ้ามีฮาคิเราสู้ได้หมดอ่ะ อืม โอเคเอามา round two round two กันอืม dodge เรียบร้อยครับผมหนึ่งสองหนึ่งอืมเรียบร้อยได้ฮาคินะฮะแต่ว่าเหลือยี่สิบวิไม่น่าทันนะครับผมหนึ่งอืมมัน dodge ทันอีกเน็ตแรงนะวะฮะเน็ตแรงเหรอเน็ตแรงเหรอดึงก่อนโอ้โหมันดึงไม่ได้นะสิบวิ อืมเหรียญเราไม่ได้ดึงธงไวนะหนึ่งสองอืมเรียบร้อยแตกนะครับผมโอ้โห คือตอนนี้มันเจอ auto click ไง แม่งทุเรศจริงโอเคนะครับ เอาแล้วครับเก็บเป็นสุดท้ายแล้วนะครับผมอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Artornative กันด้วยนะครับผมนะบอกเลยตัวนี้เล่นไม่ง่ายนะครับในยุคของกราฟนะฮะอืมนะครับผมแต่ก็มาเล่นให้นะครับผมเพราะว่ามีคนขอมานะตัวนี้นานแล้วด้วยนะครับผมแล้วเป็นบูตันขอบคุณน้องชายที่น่ารักสุดๆเลยนะให้ยืมมานะครับผมก็แนวทางการเล่นนะยึดธงสองก่อนนะครับผมไม่ต้องไปธงไกลนะอืมนี่ตีไปก่อนอืมดอกคมๆดอกคมๆนี่ดอกทมินนะครับตอนนี้ขีดเต็มนะเน็ตผม <laughs> บางตาแม่งสองขีดแม่งหน่วงเกินพี่อืมนะครับเกมที่ต้องใช้การ perfect dodge แบบคมๆอะไรเงี้ยแม่งหน่วงไม่ได้นะอืมรุจิเหรอโหรุจิสู้ยากนะครับโอเคเราเปิดกระกิวสองไปก่อนนะแล้วก็นี่ซันโตริวนะพยัคฆ์ปัจจุราชทมินอืมยังไม่มีอืมไปมันหนีมันหนีมันหนีระวังนะครับผมอืมโอ้โหโดนว่ะ แม่งโดน skill โอ้โหไม่น่าเลยนะครับผมคือมันฉลาดนะมันใช้ skill นั้นก่อนนะแต่เราฉลาดกว่าเรา dodge น้ำแข็งตาย <laughs> เรา dodge น้ำแข็งโอ้โหแม่งเอ้ย บ้าประเดี๋ยวที่ธงบ้านผมนะมาถึงนี่เลยนะฮะ แบบว่ามันมันคิดจะกันธงอื่นเลยนะครับผม <laughs> มันมาธงบ้านเลยสองตัวนานผมเจอนะครับโอเคเกิดใหม่เป็นลูกโคชีแป๊บนึงนะไม่ทุเรศนะครับผมนะอืมมาดักพี่ตรงบ้านมันจะยามเกียรติโซโลไปแล้วนะยึดเลยอ่อนจะติดแข็งไม่ติดนะไม่ติดแข็งอ่ะอืมตัวนี้เก่งนะครับผมสถานะนี่เขาไม่กลัวใดๆทั้งสิ้นนะยกเว้นตัดเลือดนะ <laughs> ตัดเลือดไม่ได้นะ อืม เยอะจริงๆเออได้อยู่โดนไปก่อนสามหมื่นนะผมโคตรแรงอุ้ยตายแล้วตายรอบสองนะนี่โอ้โหโดนกราฟนะครับผม แม่ตั้งแต่กราฟเข้ามาในสีขาวมันเล่นไม่ได้เลยนะเล่นยากจริงนะครับผมไม่เป็นไรฮะเกิดใหม่รอบสองนะครับเกิดใหม่เกิดใหม่อยู่เงี้ยไม่เป็นไรผมไหวอยู่ผมรีได้นะ <laughs> เกิดใหม่อีกหนึ่งรอบนะโอ้โหเล่นยากจริงอืมเราไม่ไปชนกับกราฟนะครับบางคนบอกเล่นไงไปชนกับกราฟแล้วกันนะสู้ค่าเขาไม่ได้นะครับกราฟฆ่าเขายากมากจริงแพ้ไปแพ้ขาดอยู่นะอืมโอเคฟันหน้าไปเลยไอ้นี่ไงเฟี้ยวนะเกิด <laughs> ตายเลยโอเคเอาอากิมัจจุราชก่อนโอเคสวยครับผมเรียบร้อยได้อากิมัจจุราชนะ พอได้ปุ๊บเราก็เดินบวกนะครับผมได้เพราะเราเป็นอมตะนะครับเจอพวกจาบาอะไรเมื่อก่อนเราไม่กลัวแล้วยืดเสร็จยืดเสร็จต่อฮาคิ ตัวนี้น่าจะมีดอสแบบได้ฮาคิอะไรอย่างเงี้ยนะ เรียบร้อยซาโบมาไม่ทันนะครับผมอืมโอเคตีหนึ่งเออสวยโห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 ดมาก skill สองกระแทกหน้าเลยนะอืมโอเคเดี๋ยวเรารีบไปดึงธงก่อนไอ้นี่มันจะเสร็จแล้วมันจะดึงเสร็จแล้วอืมโอ้โหไม่น่าเลยนะอืมหนึ่ง ยังไงเนี่ยตีจังหวะเดียวไปก่อนนะโอ้โหมัน skill หนีออกมานะครับผมโอเคดึงไม่ทันนะแพ้ป่ะนะโอเคไม่มีใครดึงเรียบร้อยครับผมจบไปนะเกมเป็นสุดท้ายนะครับผมอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมพบใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอตัวร่ำลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีครับ